เอ้ย วันนี้มาเล่น Free Fire ดีกว่า เอ้ย เดินไปกันดีกว่า ไปหาคนดีกว่า แม่ง ยังหาคนไม่เจอเลย อืมเอ้ย หาคนไม่เจอเหมือนกัน เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโป้งโป้งโป้งเอ้ยยังยังแม็กหมด สับแม็กก่อน โป้งปังโป้งปังอ่ะควายเอ้ย มึงยิงไม่โดน กูยิงหัวมึงให้ดู ปังชึกชึก มีเสียงปังอ่าขอโทษพี่ เฮ้ยเพื่อนช่วยด้วย help me help me help me กูไม่แคร์ กูซ้ำศพ อืม กระกระ อืมตามนั้นแหละ เย่ได้เปิดแล้ว นี่ไงปืนลูกซองที่ฉันตามหา ปัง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  กระ ป้อง อ่ะช่วยด้วยเพื่อนกูดาว ไม่มีคนอยู่ ช่วยด้วย help me ฮ่าฮ่าฮ่าฉันมาช่วยแล้วเพื่อน เอ้า เพื่อนกูตายแล้วเหรอ เอ้านั่นไงปืนลูกซองเพื่อนกู อ่ะมึงตายแน่ซ้ำศพ ใครยิงมันก็ไม่รู้ซ้ำศพปัง ปัง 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 ตาย แค่นี้แหละแน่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  เฮ้ย เอานิ้วโป้งเล็กๆของคุณไปกดไลค์แล้วก็กด subscribe แบบย้ำๆเอาบัตรคอม